Newfortuner นะครับก็อยากจะอัปเกรดชุดโช้คอัพใหม่ อยากจะเปลี่ยนยกชุดใหม่ อยากลอง feeling ใหม่คันนี้นะครับ ก็เลือกเป็นชุดโช้คของ Fox 2.0 นิ่งมากครับ นิ่งนิ่งพอสมควรเลยแหละจ้ำสะพานก็เวลาขึ้นก็ค่อยๆขึ้น เวลาลงก็ค่อยๆลงรอยต่อรอยปะก็เก็บได้ค่อนข้างที่จะเนียนพอสมควรโอ้โห ยังเนียนปื๊ดลงปื๊ดโอ้โห smooth มากโอ้โหขึ้นแบบขึ้นเนียนๆลงเนิบๆคือลงแบบ smooth มากเลยอ่ะคือลงตุ๊บแล้วอยู่แล้วไปต่อได้เลย สวัสดีครับผมร้าน JEK_SUSPENSION นะครับ ก็วันนี้จะเป็น newfortuner นะครับ ก็อยากจะอัปเกรดชุดโช้คอัพใหม่นะครับ เดิมก็ใส่ชุดโช้คแต่งมาแล้ว ใช้ไปสักระยะหนึ่งก็น่าจะ 80,000 โลแล้วนะครับ โช้คเริ่มมีปัญหา อยากจะเปลี่ยนยกชุดใหม่ อยากลอง feeling ใหม่คันนี้นะครับ ก็เลือกเป็นชุดโช้คของ Fox 2.0 นะครับ หน้าหลังนะครับ หน้าเป็น coilover ข้างหลัง 2.0 แล้วก็สปริงหลังนะครับ จะใช้สปริงแต่งของเดิมที่ติดตั้งมาอยู่แล้ว ชุดโช้คของ Fox นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ด้านหน้ามาพร้อมสปริง พร้อมเบ้าหัวโช้คนะครับโหนี่อันนี้สวยมากนะครับ เรามีการปรับแต่งวาล์วมาหมดแล้วนะครับ จากร้านทูบนะครับผมก็ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ข้างหน้านะครับเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ ปรับสูงปรับต่ำได้ กระบอกโช้คเป็นอลูมิเนียมนะครับโหน้ำหนักเบานะครับ ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ เพราะว่าโช้คตัวนี้เป็นงาน handmade นะครับผมบูชหน้านะครับเป็นแบบ ball joint นะครับทนทานมากๆนะครับ พวกบูชบี้บูชเบี้ยวเหล่านี้นะครับ ก็จะหมดปัญหาไปนะครับผมแทบจะไม่มีเลยในส่วนของตัว บูช ball joint ของ Fox ตัวนี้ ข้างหน้าก็จะมี ลูกยางกันกระแทกมาด้วยนะครับผมอันนี้เบ้าหัวโช้คด้านบนทำมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับสำหรับด้านหน้า ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็น 2.0 ไม่มี sub tank ตัวนี้ก็เน้นแบบใช้งานทั่วไปขับในเมือง เน้นนุ่มๆ นั่งสบายเลย อันนี้จะเป็นฝาวาล์วของตัวโช้คนะครับ ก็เวลาเราจะเซตวาล์วหรืออะไรเราก็จะทำตรงนี้ สามารถจะซ่อมแซมได้นะครับสำหรับชุดโช้คตัวนี้ ข้างหลังเป็นบูชยาง ยางเกรดดีครับ ทนทานมากๆ ยางกันกระแทก กันโช้คยุบสุด ด้านบนก็จะมีบูชมาให้ด้วย ด้านหน้าเราก็จะมีพวกเขาเรียกว่าตัวเลื่อนกันโคลงนะครับ เมื่อใส่โช้คชุดนี้เข้าไปแล้วเนี่ยเราจะต้องเลื่อนกันโคลงออกไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกันโคลงจะไปโดนกับจานรับสปริงแล้วก็สปริงนะครับ เดี๋ยวจะเกิดเสียงแล้วก็เป็นรอยได้นะครับ เราก็ต้องใส่ชุดอุปกรณ์เสริมตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็บูชชุดนี้นะครับ เมื่อเลื่อนกันโคลงออกไปแล้ว เราก็ต้องเลื่อน bracket ให้มันต่ำลงมาด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกันโคลงเนี่ยมันจะไปเสียดสีกับ bracket อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เรียบร้อยเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะติดตั้งกับ newfortuner นะครับ 2.8 ขับ 4 คันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวไปลองดูกันว่ามันจะนุ่มหรือจะหนึบ มากน้อยแค่ไหนนะครับผม โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ชุดโช้ค Fox 2.0 นะครับ ใส่ newfortuner นะครับ 2.8 ขับ 4 หน้า Coilover แล้วก็หลังเนี่ยเป็น 2.0 นะครับ ตอนนี้ก็ออกมาลองรถนะครับ ก็ขับมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่ามีความกระชับมีความแน่นขึ้น ก็เนี่ยอย่างที่ผมขับตอนนี้ก็จะเป็นพวกทางถนนคอนกรีตนะครับ การเก็บซับแรงกระแทกอาการสั่นสะเทือนเหล่านี้น้อยลงมากๆ เดี๋ยวผม จะพาไปลองในเรื่องของการโดดจ้ำสะพานนะครับ ลูกเนิน ต่างๆนะครับ ว่ามันจะมีความนิ่งหรือความหนึบ เพิ่มขึ้นยังไงบ้าง เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะลอง จ้ำสะพานด้วยแล้วก็ใช้ความเร็วด้วยนะครับ นิ่งมากครับ นิ่งนิ่งพอสมควรเลยแหละนะครับ ในเรื่องของการใช้ความเร็วแล้วก็เวลาเจอ หลุมใหญ่ครับ หลุมเนินอย่างเงี้ยก็ ไม่ส่ายไม่โคลงนะครับจ้ำสะพานก็เวลาขึ้นก็ค่อยๆขึ้น เวลาลงก็ค่อยๆลง smooth มากนะครับสำหรับชุดโช้คตัวนี้รอยต่อรอยปะก็เก็บได้ค่อนข้างที่จะเนียนพอสมควรครับ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าซอยลองขึ้นลูกเนิน คอสะพานดูนะครับ แล้วก็พวกทางขรุขระ เวลาเบรกนะครับ ของเดิมท่านี้ผมจะเทียบกับโช้คเดิมเลยนะ เวลาเบรกเนี่ยถ้าโช้คเดิมเนี่ยมันจะยวบมันจะยุบวาบลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโช้ค Fox ชุดนี้นะครับ มันจะค่อยๆลง ค่อยๆทื่อลง มันจะทำให้เรามีระยะเบรกที่มั่นใจขึ้นนะครับ มันไม่แบบมันไม่ทิ่มไปอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองเหินเนินคอสะพานตรงนี้ดู โอ้โห ยังเนียน คือถ้าเป็นโช้คเดิมๆนะครับ ถ้าขึ้นคอสะพานอย่างเงี้ยคือมันดึงแล้ว มันดึงในที่นี้คือมันดึงกระชากแบบดึงตึ้งลงตึ้ง อันนี้คือแบบขึ้นปื๊ดลงปื๊ดโอ้ smooth มาก โอ้ชุดนี้ขับดีมากครับ Fox 2.0 หน้าหลัง newfortuner ถือว่าโอเคเลยอ่ะในงบประมาณ เนี้ย60,000 กว่าบาทนะครับ 61,000ครับชุดนี้ อันนี้ ถนนคอนกรีตนะครับถนนคอนกรีต ก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันค่อนข้างที่จะ รอยต่อถนนนะครับ ทางขรุขระพวกนี้มันมีหมดเลยในเรื่องของถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้คือจัมป์สะพานนี่คือแบบ นิ่งๆ แล้วก็ smooth มากนะครับ ไม่มีกระแทก ไม่มีเด้งส่าย ไม่มีโยนเลย ใช้ความเร็วขึ้นสะพานนะครับเป็น สะพานสูงๆนะครับ มีเนินมีอะไรด้วย ก็อารมณ์จะประมาณนี้ โอ้โห จัมป์นี่คือนิ่งๆเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะใช้ความเร็วแล้วก็ขึ้นคอสะพานนะครับ เราจะดูว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ แต่เมื่อสักครู่นี้ก็โดดมา2สะพานแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ดึงโอ้โห ขึ้นแบบขึ้นเนียนๆลงเนิบๆโอ้โห ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวลองคอสะพานตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะถึงร้านตั้งศูนย์แล้ว เดี๋ยวก็ตั้งศูนย์ก่อน ปึ๊บ นิ่งมากครับ คือลงแบบ smooth มากเลยอ่ะ คือลงตุ๊บแล้วอยู่แล้วไปต่อได้เลย ถือว่าโอเคครับ จบครับสำหรับใน Fortuner 2.8 นะครับโช้คอัพ Fox 2.0 หน้า Coilover หลัง 2.0 นะครับผม